พี่น้อง ผู้ใดเป็นคือข่อยแหน่ คันแม่นว่าเจ้าของได้กินอิหยังแซ่บๆ หรือว่าได้เฮ็ดอิหยังขายนี่ รู้สึกว่าอยากให้แม่เจ้าของได้กินทันทีเลยเด้ นี่ค่ะพี่น้อง ข่อยก็กำลังว่าสิแพ็คของส่งให้แม่เด้ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือว่าน้ำจิ้มสุกี้ชาบูหมูกระทะที่ว่าข่อยเฮ็ดขายเนาะ ข่อยก็สิส่งให้อีแม่ ก็สิมีน้ำจิ้ม 6 ขวดหรือว่าครึ่งโหล แล้วก็สิมีน้ำยำครึ่งโหล บาดนี้ นอกจากนั้นแล้วสิมีอิหยังอีกว่าติ บ่ได้มีแต่น้ำยำเด้พี่น้อง ก็สิมีปลาร้าบอง อันนี้เป็นปลาร้าบองสุก ปลาร้าบอง by แม่อันดาที่ข่อยว่านั่นล่ะ ตัวนี้ก็คือว่าข่อยเฮ็ดกินเองเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ข่อยก็สิส่งไปให้อีแม่ข่อยคือกัน อยากให้อีแม่ได้กินเนาะ อันนี้สุดเซอร์ไพรส์เลยค่ะพี่น้อง เด้อนี่ มีกระเป๋าสวยๆ ฝากให้อีแม่ แม่ข่อยลาวคือสิมักเนาะ นี่ ข่อยเห็นมันงามดี เขาเจ้ามาขาย ข่อยไปเฮ็ดงานอยู่ตลาดนั่นล่ะ เขาเจ้าเอามาขาย ข่อยก็เลยซื้อเอา คิดฮอดอีแม่เนาะ อยากให้อีแม่ได้ใส่ อยากให้อีแม่ได้ใส่ของงามๆ บัดนี้สิมีขนมพร้อมเด้ ปกติแล้วคนอยู่กรุงเทพฯสิส่งมาให้คนทางบ้านเนาะ อันนี้คนทางบ้านสิส่งไปให้คนกรุงเทพฯ <laughs> นี่ ขนมมีหลายอย่างเลย มีฮอดกระยาสารทนี่ กระยาสารทก็มี อันนี้ก็สิเป็น เขาเอิ้นขนมอิหยังนอ ขนมเปี๊ยะหรืออิหยังนี่ล่ะ บ่รู้จักชื่อมันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ส่งไปให้แม่ อันนี้เขาเอิ้นขนมอาลัว อันนี้อิหยังบุนี่ อันนี้ก็บ่ฮู้จัก บาดนี้อันนี้ลูกเขยเพิ่นว่าเหนียง เติมความหวานให้แม่สักหน่อย ฝากฝอยทองให้แม่ด้วยเพิ่นว่า นี่ล่ะ ของที่ข่อยสิส่งให้แม่ก็สิมีประมาณนี้ล่ะพี่น้อง มา บัดนี้เฮาก็สิแพ็คของนำกันเลยจ้า ในส่วนของอันน้ำยำ เปิดแฟลชก่อนพี่น้อง เหลียวบ่เห็น ในส่วนของน้ำยำนี่ ข่อยสิแพ็คแบบนี้เด้อ
เป็นอยู่แล้ว หนูก็ไม่รู้ว่าที่หนูเป็น หนูเป็นเพราะอะไรกันที่ พาหนูไปหาหมอได้ไหม หนูก็เลยไป
สิห่อบับเบิ้ลอย่างดีพุ้นล่ะพี่น้อง บับเบิ้ลนี่ก็เป็นของที่เจ้าของสั่งมานะ สั่งของมา แล้วก็เก็บไว้เนาะพี่น้องเนาะ เมื่อกี้นี่ข่อยว่าสิแพ็คบนโต๊ะแล้วมันโยกเนาะ อันนี้ก็อาจจะบ่ค่อยงาม แต่ก็บ่เป็นหยัง กันกระแทกได้ ให้แต่มันกันกระแทกได้นะพี่น้อง ขวดมันบาง ข่อยก็ย้านมันแตกเนาะ ข่อยก็สิเฮ็ดให้มันดีๆ แหน่ นี่พี่น้องเอาส่ำนี้ก็พอเนาะ ส่ำนี้ก็กันแตกได้แล้วจ้า นี่ค่ะพี่น้อง ข่อยแพ็คเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเด้ กันกระแทกกันแตกนะจ้า เดี๋ยวต่อไปเราก็สิเอาไปใส่กล่องนำกันเลยจ้า ใส่ลังเบียร์ใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้อง อันนี้ขนมเราใส่นำกันเบิดแล้วเด้ ใส่ขนม ใส่ นี่ค่ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่กล่องเลยจ้ะ โอ๊ย มาเจ้าแกะมาทางดัก แต่ก็ต้องติดทางดักจ้ะ
วันนี้คุณผู้ชมค่ะใครก็ตามที่มีปัญหาแบบที่มิ้นเล่าไปนะคะ อย่ารอให้สายจนเกินไปคุณผู้ชมค่ะอย่าทนค่ะ อยากให้ลองไอเคลียร์ตัวนี้คุณผู้ชมเขาดีจริงๆ แล้ววันนี้โปรดีด้วยน้องก้าว คูณ2ไปเลย คูณ2ไปเลยแล้วจะให้คุณผู้ชมแบบนี้นะไอเคลียร์1กล่องค่ะกินได้1เดือนนะคะ ราคาปกติเนี่ยเกือบ 2,000 บาท วันนี้คุณผู้ชม
พี่น้อง สิส่งแล้วล่ะว่า <laughs> ลืมหน่อไม้ แม่ข่อยละมักหน่อไม้ข่อยตั้งใจว่าสิส่งหน่อไม้จั่งใดข่อยละคือได้อย่างอื่น ลืมหน่อไม้กับกายศาสตร์ เดี๋ยวแพ็คใหม่แพ็คใหม่ นี่พี่น้องอันนี้ชั้นแรกเนาะ นี่ชั้นที่สองค่ะพี่น้อง ชั้นสุดท้ายค่ะ เต็มลังพอดีเลยจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราก็สิเอาไปส่งนำกันนะจ้า ส่งยัง ไหนเอาสลิปมาดูหน่อย เอาสลิป <laughs> ไม่ลีลากันเลยตัว โอ้ นี่เด้อ รอรับได้เลยค่ะคุณแม่
พี่อันส่งของมาให้เทนบรรเลงเลย เยอะแยะเลย น้องเทน